เฮ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ มือกูคือมาไวแท้ มาสั่งเจ้าของแท้น้อ
ไอ้ก๊อบไอ้ก๊อบโอ้โห
โอ โอ้โอ้
โอ้ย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 
ห่วย สิเหยียบตีนคือมาฟ้าวแท้แพม
โอ้ยลูกค้าโทรตามสินค้า
เออ
มีเลอฟ้าบีไอสตาร์สบู่ยาไพชิงหลิง
เขาเจ้าโทรมาเบอร์ใดล่ะ
0856471234
อ๋อของยายแก้ว
แมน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 เอ้าไอ้ลุยเดสัน
เอาลุยเราไปส่งบ้านเรา
ผู้ใดสิไปส่งสินค้าบัดนี้
เอ้ยนี่ล่ะสิไปส่งเนี่ยเตรียมไว้แล้วเลอฟ้าเบียร์สตาร์ยาสีฟัน สบู่ยาไพชิงหลิง
โอ้ยเจ้านี่ขี้ลืมเด้อ เออถ้าสันอย่าลืมไปส่งเด้อข่อยสิไปละ
เดี๋ยว
โอ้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 
จะพาไป มีเรื่องรบกวน
ไม่หยังมัน
เฮ็ดอันนี้ให้แน่
เฮ็ดอีหยัง
เว้ยเอ้ยนางเล่นโทรศัพท์ เล่นไปเล่นมา มือไปหลงกดรูปหัวใจให้เขา
เอา ก็ดีแล้วที่ไปกดรูปให้ใจให้ข้าเจ้าหนนะ เวลาเจ้าโพสต์หยังลงเฟซบุ๊กเป็นบ่
เออ
เจ้าก็อยากได้ความแสดงความคิดเห็น
อืม
ทั้งแชร์ทั้งกดไลค์กดหัวใจกดนู่นกดนี่กดนั่นเจ้าก็อยากให้เขากดเป็นบ่
แมน
มันก็ดีสันตัว
โพสทุกโพสกูก็กดไลค์กดหัวใจให้เบิดหั่นละ แต่ว่าโพสนี่ เนี่ย มันบ่ได้อีหลี กูอยากอายเขา
โอ้ยเจ้านี่เนาะอยากอายฮอดกดหัวใจให้ข้าเจ้า บ่แม่นเจ้าไปกดหัวใจผู้บ่าวบ่ ระวังเด้อข่อยสิบอกไอ้ลุย
โอ้ยมึงก็เว้าไปเนาะบ่มีดอก เอานี่มึงดูเฮ็ดให้ดู
ใส่แล้วนี่จะมันอยากมันซ่า ยังนี่ RIP หลับให้สบายนะไม่ต้องห่วงคนข้างหลัง มันก็ดีสันตัว ว้าย กดหัวใจให้ กดหัวใจให้งานศพ
เออ
โอ้ย เจ้ากัดยังบ่ทันได้เฒ่าเด้คือขี้หลงขี้ลืมไปกดนั่นกดนี่แท้ งานศพนี่ก็ต้องกดรูปหัวใจบ่แม่เอ้ยโอ้ยข่อยก็เริ่มหลงนำเจ้าแล้วเด้นี่ โอ้ยงานศพมันก็ต้องกดเศร้าแม่นบ่
เออเออ
เออบ่แม่นไปกดหัวใจให้คือจังงานแต่งเด้
แม่นอยู่ อันนี้มือกูหลงไปซูน เราบอกให้แน่เราบอกให้แน่อยากอายเขา
โอ้ย อุ้ย
หยังแพม
บ่ทันแล้ว200แซ่
โอ้ใครแน่ว่าได้มีคนเมืองหลาย ฮะ200แช่
แมน
เฮ้ย
โอ้ยนอ
ลบออกลบออกโอ้ย
ลบแม่นบ่
เออลบออกเลยลบออกเลย
ลบออกเลยเด้ สุดยอดเอา
มา เอาเฟซกูได้แพม
ลบแล้ว
มึงลบแอปกู
แมน ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย อย่าลืมไปส่งสินค้าเด้อ
เอา สิไปจังไดบ้านี่กูเข้าแอปบ่ได้เด้กูจำรหัสบ่ได้ ส่งสินค้าก็ได้วะ